สวัสดีค่ะ มาชมดอกหญ้า ตรงนี้ดอกหญ้านะคะ แล้วก็ดอกตั๊กแตนที่คนไทยนิยมนะคะ แล้วก็มีเถาออฟนะคะ เป็น เป็นรั้วเลย งามๆเลยนะคะ ที่คนไทยชอบ ชอบกินกัน แทนตำลึง นี่นะคะ ตั๊กแตนค่ะ ตั๊กแตน ตั๊กแตน เดี๋ยวแปะชื่อจริงให้นะคะ แทนกระถินค่ะ คนไทยชอบกิน ตรงนี้มันจะไม่มีคนกิน มันก็เลยมีดอกสวยๆนะคะ ดอกก็จะสีม่วงอมชมพู โอ้ชมพูอมสีม่วง เขาไม่มีพิษแน่นอนเลย เพราะว่ามีผึ้งนะคะ มีผึ้งมาตอมด้วย แล้วคนที่นี่ เขาก็จะชอบมาใส่สลัดนะคะ คนที่นี่เขาจะชอบ นำใบมันมา ใส่สลัด แต่คนไทยก็ชอบสดๆจิ้มนะคะ มีแมลง มีผึ้ง มาตอมเต็มเลย นะคะ มีทั้งตุ่มทั้งบาน ตรงนี้จะมี หญ้า ดอกหญ้านะคะ สีเขียว สีเขียวเขียว สีเขียว เขียวออกเหลืองนะคะ แล้วก็ตั๊กแตน ตั๊กแตนเป็นดงเลย ถ้าเป็นดงเลย อันนี้ อันนี้ดอกสีขาวนี่น่าจะมีพิษนะคะ มีพิษ ผึ้งไม่ใกล้ แดดจ้าเลย ขนาดเพิ่งจะแปดโมงกว่านะคะ แดดจ้า เวลาเขาออกฝักนะคะ ฝักเขาจะคล้ายๆกับ เอ่อ ถั่วแปบ ถั่วลันเตานะคะ เดี๋ยวจะให้ดู เดี๋ยวจะให้ดูนะคะ นี่คือฝักเขา พอแก่เต็มที่ใช่ไหมคะ เขาก็จะเป็นฝักแบบนี้นะคะ นี่ฝักเขานะคะ ฝักเขา รอ รอให้กลม รอให้แก่ ถึงจะใช้ทำพันธุ์ได้นะคะ เดี๋ยวปีนี้จะมาเก็บ ใครสนใจจะหอบไปฝากนะคะ แต่ไม่แน่ใจว่าปลูกที่ไทยจะได้ไหม อันนั้นคือเถาไม้ออฟนะคะ นี่ ทั้ง ทั้งแถบเลยค่ะ แม่ชอบมากเลยอ่ะ มันสวยแต่ไม่เคยกินนะ ผึ้งตัวใหญ่ ผึ้ง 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 เดี๋ยวป้าแมวจะแปะชื่อ ภาษาฝรั่งเศสให้นะคะ ว่าเขาชื่ออะไรนะคะ ตอนนี้คนกำลังไปทำงาน รถก็จะเยอะหน่อยนะคะ เพราะมันเป็นไหล่ทาง ป้าแมวออกมาตั้งแต่เจ็ดโมงกว่านะคะ อพอดีสองสามวันก่อนมันตั้งเขาฝนแต่ตกไม่มาก ตั้งเขาเฉยๆ แต่พอพอฝนลงแล้วมันก็จะฟ้าสวยนะคะ ไอ้ตรงนี้ต้องมีพิษแน่เลย ตรงนี้นะคะ นี่มีพิษ มีพิษ มันก็จะแซมกันไป ก็เหมือนเห็ดนะคะ มีทั้งกินได้ แล้วก็ มีพิษ ไม่แน่ใจเราก็อย่าเสี่ยงนะคะ มันไม่คุ้ม อันนี้ถึงถึงเขาว่ากินได้ แต่ป้าแมวก็ยังไม่เคยชิม เก็บทุกปี เก็บทุกปี เก็บไปเป็นคน มีความสุขค่ะที่ได้เก็บ แต่ไม่เยอะ เอาไปสี่ห้ายอด แล้วไม่กล้ากิน ไม่กล้ากิน แต่คนไทยเขากินนะคะ เขาผัด น้ำมันหอย ลวก จิ้มสด แทนกระถินนะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณมากๆ ที่เป็นกำลังใจให้ป้าแมวนะคะ สวัสดีค่ะ